มันกว่าเกมหลักก็คือนี่แหละ เกมตกปลามินิเกม แมวปลาหนีไปแล้ว เพราะว่า
ไปไหนอะทำไม
ขอนไม้ขายไปเลย
เรากำลังมาเอาแบน
อ๋อ
อู้
เออ
โอ้โห อะไรเนี่ย เหมือนจะไม่ค่อยดีนะ15ปะการังขายทิ้งไปเลย แอปเปิลสีเหลือง
น่าจะ
เบ็ดขาดอีกแล้วครับ
หาอาหารอยู่
ขาดรอบสองโหสงสัยต้อง อัพเบ็ดแล้วเนี่ย เรื่องนี้ดีกว่า
หมูเธอเจอใช้ทั้งสามก้อน
ใช้อะไรอะ
เต่าครับผม
หมู
เอ้า
อ้าว
ไม่อันเดิมดีกว่า
หูเธอเจอแบนเนตสอง
นี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้นี่ ไอปลาที่เราตกได้อยู่ตรงแคปซูลสัตว์น้ำตรงนี้ครับ
เดี๋ยว
แล้วก็ นี่ ไอที่เรายังต้อง ตกเพิ่ม เห็นไหมครับ เงาดำๆพวกนี้
เธอช่วยด้วยเราหิว
คือปลา
เดี๋ยวเราเอาอาหารมาให้หิว
ปลาหลากสีขาย7ปะการัง
อาหารมันเกาะไปนะ
หนีอีกแล้วครับ
อาหารเราอยู่
โอ้โห เบ็ดไม่ดีคุณภาพ
ไม่เอาจะหิว
4 ครั้งติด
เรามีอาหารมีอาหาร
ไม่ไหว เบ็ดไม่ดี เบ็ดกระจอก ปลาหนีไปเรื่อยๆ เริ่มยากแล้วแต่เริ่มยากโอ้โห ตกปลาได้ผีเสื้อ ได้ผีเสื้อซ้ำสองอะไรของ ขายไป 22 ปะการัง หนีอีกรอบครับ ไม่รู้จะยังไงแล้ว หรือเราจะถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนเหยื่อไหม เปลี่ยนเหยื่อดีกว่า นี่ ตรงนี้ครับ เราก็เลือกหาเหยื่อที่เราคิดว่ามันน่าจะ
เนี่ย โดนแล้ว
โอเคสัก2
ตัวนก
เปลี่ยนเหยื่อ แอปเปิล โอ้โห ปลาหนี ได้ท่อนไม้
เรากำลังจะมาหาเธอ
โอ้
เธออาหารเธอหิวไหม
เราไม่หิว
เธอหิวไหม
เราไม่หิว
หินไรเงาอะไรไม่รู้ เอาได้ปลาตัวจ้อยอีกแล้ว
ว้า
7ปะการัง หนีไปอีก โอ้ รู้สึกจะไม่ค่อยดี รู้สึกอันเก่าจะดีกว่านี้อีก อ้าว นี่ไง โอ้ ส่งคำสั่งซื้อปุ๊บ ตรงนี้มันจะขึ้น เรา ก็กดไปที่
ไม่เป็นไรเธอ
ตรงนี้แล้วก็รับ เหยื่อเพื่อพัฒนานี่เบ็ดของเราคันเบ็ด
อีกแค่
ปั๊บเสริมพลังโอ้โหได้ขาดอีกอันเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีอีกตัวหนึ่ง ตึ๊บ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 เลเวล19คันเบ็ด มาโหเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆ สงสัยมันต้องอัพหลายอย่างเนี่ยตัวนี้ เบ็ดเพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆสภาพ หนีตลอด เดี๋ยวธนูกันตรงนี้ สงสัยต้องเปลี่ยนพวกเอ็นพวก ตะขอพวกอะไรไม่หมด ไม่งั้น ลองเปลี่ยนเหยื่ออีกรอบ เปลี่ยนปุ๊บได้มาเลยแต่ อยากได้ปลาสีเหลืองตรงนี้ นี่ตัวนี้ หนีไปอีกเรียบร้อย โอ้โหขาดเอาขาดเอา โอ้แอปเปิลไม่ work
ไม่
ว้า
เธอ
ฮะ
โอ้โหครับไม่สนุกเลย
สองอันเลย
หนีตลอดเบ็ด
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเราได้ปืนนี้
ไหน
ตกอีก
เธอดูนี่
เราดูไม่โดน
โอ้ยขาดแล้วขาดอีกเบ็ดหรืออะไรมันขาดง่ายจัง
เออ
โอ้โห
ก็กลับมาบ้านสิ
ไม่มีดวงวันนี้ ขอเด็ดๆสักตัว โอ้โห
ที่หายฮาโลวีนอีกแล้วเนี่ย
มาครับจัดไปเอา เก่า โอ้ย ได้มงกุฎเนี่ยครับ นี่ตรงนี้แคปซูลจะอัปเกรดเลเวลได้แต่ว่าเราต้องทำให้เป็น1,800ก่อน
อยู่ข้างใน
ไม่
ตอนนี้ปะการังได้แค่900ครึ่งหนึ่ง โอ้ยปลาตัวจ้อย
แล้วออกไง
โอ้อะไรเนี่ยนักรบมรกต
เธอมันออกไง
ก็ต้องทำตัวเอียงๆ
ปลาหนีแล้ว ไอ้
ไม่เหยียบหัวมัน
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยปลาแตงโม หน้าตาประหลาดเช่นดี โจมตี damage 106
เดี๋ยวเราไปเอาแบนเน็ต
อันนี้เหมือนจะดีกว่า เอาไงดี โอเคงั้นขายปลาแตงโมไปเลย ตึ๊บตึ๊บอะไรวะหอยทาก หอยสังเพลงเอว แต่โอ้แน่นอนมันเก่าดีกว่า จุง โอ้โหครับ เหยื่อจะหมดซื้อเหยื่อเพิ่ม ลองเป็นในนี้มั่งแคปซูลอะไรไข่เนี่ย โอ้โหเลย
ออก
30
ได้แล้ว
ไม่ต้องกลัวนะครับเพชรเก็บได้ง่ายๆเกมนี้ อ้าวอะไรวะเนี่ยเปลี่ยนเหยื่อปุ๊บ ไม่ได้เลย บัตรรบตะวันตก
ไม่เอา
หนีได้หนีดีป่า โอ้โหเอาอีกแล้วครับ
ไม่เอาไม่เอา
อยากได้ปลาสีเหลืองจะได้ไปอัพเบ็ด
อะไรอ่ะ
โอ้ปลาหมึกปลาหมึกดุร้าย ไหนดูซิอ้าวเก่าดีกว่าอีก
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่ต้องแล้วโอ้โห
รีวิว
เสียหน่อยได้ไหม
แตงโมครับผม
เราจะเอามา
โอ้
วาง
ต่อหน้าต่อตา
รถไง
ได้อะไรส้ม ตกปลามาได้ผลไม้
นี่เธอเอาแล้วนะแต่จะเอา
อ่ะ
เดี๋ยวชนะ
ปลาเล็กปลาน้อย ซื้อเหยื่อเพิ่ม ลองดู เอา เยอะไปเดี๋ยว เอาสัก3ก่อน เยอะเกินครับ เอามีอยู่แล้ว ได้ปลาเลยแต่ไม่ดี ขวดนมแก้วอ่ะขวดแก้ว ปลาท่านได้หนีท่านไปอีกแล้วครับ เข็มทิศเฮ้ย อ๋ออ้าวเคยมีแล้วนี่หว่า
วางแครอท
มันจะดูของสะสมตรงนี้ได้นี่ ปึ๊บนี่อย่างนี้ครับแล้วก็
วางแครอท
ปลาที่เราตกมันจะอยู่ในนี้นี่เห็นไหม อยู่ในแคปซูลมันจะลอยเท้งเต้งอยู่ในนี้ นะครับผม
รถไง
ปลาหมึกอีกแล้ว
เราถึงมา
เนี่ยรอปลาสีเหลืองตัวเดียว โอ้โหปลาหนี หนีอีกรอบ โอ้โห อะไรวะเนี่ยกระจกสีแดง นี่นะครับ ขวดแก้วครับขายไปเลยบาทเดียว ขายไม่แพงปลานี้ เราจะต้องตกตามคำสั่งซื้อรายวันให้หมด อ้าวเหลืออีก19ครั้งถ้าไม่ได้คำสั่งซื้อจะ รีเซ็ตอัตโนมัติจ้า อันนี้ นี่ใช่อะไร ไหนดูสิ ไม่ดีขายไปเลย26เหลือตัวเดียวปลาเหลืองเนี่ย โอ้ คำสั่งซื้อก็ใกล้เข้ามาแล้วใกล้จะหมดแล้ว ปลากระสวยบินไหนดูซิอ้าวไม่ดี คำสั่งซื้อรายวันตกปลาอีก15ครั้ง เพื่อสำเร็จคำสั่งซื้อทั้งหมดโดยอัตโนมัติอ๋อแสดงว่าถ้าเราตกครบ มันก็สำเร็จเลย ขายไปเรื่อยๆทั้งนั้นอ่ะไป สำเร็จคำสั่งซื้อไปมีอะไรเนี่ย หอยสีทอง มรกต
เธอไปทำ ออกไม่ได้
ไปอีกแล้วครับผม
ช่วยคาค้อนให้หน่อย
อ้าวนี่
เธอช่วยไปคา
หรือเปล่าที่บอก อ้าวไม่ใช่มันคล้ายๆเฉย
เธอช่วยไปคาค้อนให้หน่อย
โอ้ยหน้าตาคล้ายกัน
ทำแล้วนะ
ช่วยไปคาค้อน
ปลาแตงโมอีกแล้วเจ้าเก่า
เออแล้วใครวางเชลไว้ตรงนี้อะ เธอวางทำไม
นี่ตัวนี้รอมานาน ปลาคาร์ฟหัวหินนี่แหละครับความยาว 23.56 เราต้องกดส่งคำสั่งซื้อ
ไปบ้าน
มันก็จะกดลงคำสั่งซื้อรายวันตรงนี้ปุ๊บ
เธอเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปคราฟคอน
แล้วก็รับของมาตรงนี้เพื่อที่จะได้อัปเกรดคันเบ็ดตรงนี้ครับ แสดงให้ดูกันเลยปุ้มนี่เรียบร้อยอัปเกรดเต็ม เสร็จแล้วน่าจะเป็นเชือกไหมมันขาดบ่อยเหลือเกิน
ข้างใน
ไปเรื่อย เชือกเลเวล10ดูซิจะขาดอีกไหม
ตัวนี้ตัวบุก
ปลาขาดเลยโอ้
เธอเข้ามาก่อน
อะไรเพิ่งอัพตะกี้ครับขาดทันที
เธอเข้ามาก่อน
โอ้ครับ
ฮะ
ตัวนี้ตัวบุกมา
ดูครับ อัพมาเห็นอัพมาทำไมวะเนี่ยขาด
เธอเข้ามา
มันได้ปลาดีหน่อย
เธอไม่เข้ามาเลยเหรอ
ปลาคมกระดาษอ้าวอันเก่าดีกว่าอีกโอ้ย
เธออยู่ข้างนั้นนะเธอเอาเธอเข้าไปยังไงก่อน
อยากได้พวกตัวแดงๆมั้ง
เข้าไปได้ไงอ่ะ เธอขังตัวเองไว้ในนั้นเหรอ
อ๋อมันต้องมีรีเซ็ตคำสั่งซื้อตรงนี้ โอเคโอเค ก็ ไปต่อขอดีๆสักตัวดิ
เธอ
โอ้โหมันหนีตลอดไม่กดรัวเลย
อะไร
ขออาหารหนึ่งอันหน่อย
เราให้ไปแล้วไง
ถ้วยกาแฟโอ้ขอบคุณ
อย่าลืมออกไป
อะ ก็ไม่ค่อยดีขายไป
ซื้ออาหารหนึ่งอัน
โอ้ผีเสื้อเลย ทีนี้ ดวงไม่มีจริง ปลา ไปยันเหยื่อไว้ก่อนเอา อะไรดีวะเลือกไม่ถูกเลยเอาไข่ไปแล้วกัน ได้ผีเสื้อมาครับไม่ดีขายทิ้ง
มีอาหารด้วยไหม
โอ้ผีเสื้อ ไหนเนี่ย ตกใหม่ แต่ก็เดี๋ยว
ตัวเหยื่อ
เอาอันเก่าดีกว่าอยู่หน่อยนึง แต่นี่มันโจมตีเนาะอันนี้มัน HP เอา
มีเหยื่อไป
ใส่โจมตีดีกว่าช่างมันขาย โอ้โอเริ่มตกปลาได้
อะไรอ่ะ
หยิบไป
เอือ
โอ้ยหอยสังปีกเอว ไม่แพงเลย 13 บาท
ไม่รู้เดี๋ยวเราไปครับค้อนให้
ผมเรามีแม่เลยหนึ่งอันหนึ่งจะเลย
ปลาได้จากท่านไปอย่างสงบ
เธอหา อาหารให้ อาหารให้หน่อยเดี๋ยวเราไปครับค้อนกัน
เอาละครับเหลืออีกนิดเดียว 6 ต้องเปลี่ยนเหยื่ออีกแล้ว เปลี่ยนเหยื่อ ซื้อ ว่าอันนี้ดีสุด คาทูลูอะไรไม่รู้เนี่ย ซื้อไป300เพชร เราได้คาทูลูนี่แหละ คาทูลูดีสุด เนี่ย
เรากำลังคาบอยู่
ได้ปลาเลย
ไป
ปลาเล็กปลาน้อยก็ช่างมันเถอะแต่มันไม่
ต้องไปหา ต้องไปหาก่อน
ค่อยขาดเนาะตัวนี้ เห็นไหม บอกแล้วไม่ค่อยขาดตัวนี้นี่ ตกแล้วได้เรื่อย นั่นไงครับผมเจอแล้วเหยื่อที่เหมาะกับ เลเวลของเราอ้าวขาดเลยเวน <laughs>
หอมเร็ว
เรากำลังคาบอยู
ทำไมไม่จับเพลงไงฮะ
่
เธออยู่
เฮ้ย นี่ตัวนี้เจ๋งปลาหลังแดง
เธออยู่ไหน
อยู่ที่ครับค้อน
มันเป็น SP เราอยากได้แบบโจมตี
ขาพรคือตรงนี้เหรอ
โอ้ 15 นาทีเข้าไปแล้ว
ไม่ขาพรมีตัวบุกด้วยเหรอ
ครับ
เอออยู่ที่ครับค้อน
ไม่ตื่นเต้นแล้วหอยทาก
ทำยังไงเหรอทำยังไงเหรอ
ไม่รู้ก็มันจะ
โอ้ เบ็ดขาดอีกแล้วครับผมตอนนี้ ขณะที่เรากำลังไลฟ์นี่ครับอ้าวได้ตัวดีโอ้โหปลาไฟดาวครับเอาแล้ว นี่เลยนี่แหละที่พูดถึง
คำศัพท์ใช้อะไรเหรอ
โอเคอย่างนี้ครับนี่แหละครับจบไลฟ์สักทีเพราะว่าได้ของดีแล้วเนาะโอเคบ๊ายบาย